ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม อาร์ บี Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมา มาเล่นซีมาเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่า มันชื่อว่าแบบเบสวอลนะผมก็เพิ่งรู้จักได้ไม่นานนะ
อะไรนะอะไรนะ
ผมก็ไม่เคยเล่นหรอกครับ แบบนี้ผมก็ไม่เคยเล่นหรอกครับ เมื่อกี้มันขึ้นอะไรมาก็ไม่รู้ผมก็เลยกดไปมั่วๆมันก็เลยเด้งมาหน้านี้ คืออะไรวะท่านผู้ชม หน้าแรกอะ จะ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  ฮะ คืออะไรอ่ะเขาผู้เล่นใหม่ยังไง ท่านผู้ชมตอนหน้าปกอ่ะ มันขึ้นอะไรมาไม่รู้เว้ย อ๋อสอนเล่น
กูกูกูกดไปสิบสองเกมอ่ะ
เป็นไงวะอันนี้คืออะไรอ่ะ
กูกดไปสิบสองเกมกูยังแรงลดมากว่าเดิมอ่ะตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะกูยังไม่ร้องเลย
หินเหรอ เออบาซาบัต อ๋อยืนตรงนี้อ่ะยืนแช่อ่ะแช่แล้วแช่
กูเล่นสิบสองเกมยังได้สองดาวเหมือนกัน
โอเค
ดาวลด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กูเออกูกูก็เป็นกูก็โดนเหมือนกัน
อะไรอ่ะซื้อเหรอ อ่ะมีดาบด้วยอ่ะลองซื้อมาดู
มีแต่
อันนี้อะไรอ่ะ
มีมีแต่
เหรอ อะไรต่ออ่ะ
พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบอะ มามามากดกู
อืม อันนี้มัน ฮะ
มึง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 อยู่มึงมึงอยู่คอมสองสองดาวใช่ไหม
ปึ๊บ มันคืออะไรวะท่านผู้ชม
ฮะ
อืม
ไปกดไปกดกับกูไป กูเพิ่งเล่นชนะมาสองที
โอเคผมก็ไม่เคยเล่นหรอก พอดี
คอมสองสี่ดาว
พี่ผมมาชวนเล่นแล้วพี่ผมก็ไม่ว่างวันนี้ผมก็เลยเรามาลองเล่นเอง
เมื่อวานก็อยู่สองดาว
อึ๊บ ไงต่อ เป็นหลักสูตรอะไรสักอย่างอ่ะกดคลิกให้หมดเลยอ่ะ
กูไม่เห็นหวั่นเลย ถือไปแข่งอะ
คืออะไรวะ
เลยต้องรีบถืออะ
อ่ะ
แต่ลืม
วางบล็อก
ม้าจะม้าจะขึ้นสองพันละได้ไง
วางเสร็จแล้วอ่ะ รับ
พันเจ็ดร้อย
เดี๋ยวเรียกว่าปุ่มอัดหาย
มามามา
ใจฮะ
กูจะเอาม้าเม็ดเขียวเลยตอนเนี้ย
มันจะตกไหมเนี่ย ไหนลองวิ่งเร็วดิกระโดด นั่น
ร้อง
ผมว่าแล้วมันเดินข้ามไม่ได้แล้วไปไงอ่ะ ไปยังไงอ่ะ คือไปไงวะ
ม้าตอนนี้พันเจ็ด
ลองวางบล็อกดิเฮ้ยวางได้ อ๋อวางบล็อกอ๋อเคียงบล็อก โอเค วางบล็อกได้แล้วไงดอกเก็บมาเดินเก็บ มันคืออะไรท่านผู้ชมทำอะไรได้ ใครรู้บอกผมที คือ บ้านวับกลับบ้านเหรอ
กูเพิ่งเห็นมาเข้ามาเล่นซับกันนี่
ใช่ปะ ใช่
เห็นว่าเล่นได้
เดินมา
มันเปิดดู
โอ้นี่อะไรเนี่ย โกระบบเพียบ หูหูหู อือหือ
กูต้องขึ้นคอมมันนี่ก็ขึ้นคอมมันเลย
ค่อนข้างยาวนิดนึงนะฮะ ไหนเออไงอ่ะ ก็เดินไปดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาเหอะมาเหอะ มาเจอ แตก เออไป คือแบบนี้มันคืออะไรวะท่านผู้ชม
โอ้
ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ
ไม่อยากเจอ
ผมเคยคือทำอะไรอ่ะ
กูต้องเล่นดวงละ
มาเตียงเหรอให้นอนเหรอ คืออะไรอ่ะ
เขา
ขวาน
ให้เขาไปดิ
แล้วทำไงต่อ ฮะ ทำไงอ่ะ
คอมโบเบิร์ดเดียว
เมื่อกี้มันชี้ไม่ที่เตียง
โอ้โหมีแต่ตัวแทง
คือทำอะไรอ่ะ
โอ้
คืออะไรวะ
ไม่มีแต่ตัวนั้น
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเจอ
ฮะ
สงสัยก็ต้องนาคอแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อเอาโล่หายใช่ไหม อ๋อกดค้าง แล้วทำไงต่อ มันคืออะไรอ่ะ ไปยังตีเลย เป็นโล่ให้เราคุ้มกันเหรอหรืออะไรอ่ะ
มี ตัวโปรดกู
ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะใครรู้ก็บอกผมด้วย โอเคเดี๋ยวผมไปเรียนรู้ก่อนนะ
เชี่ยชิบหายเจอบัคด้วยไม่เอาไม่อยากเจอ
เดี๋ยวพอผมเรียนรู้เสร็จแล้วผมเดี๋ยวผมมา
เนี่ยคอยังคอ
ตัดไปเลยแล้วกัน
นี่อยู่
โอเคครับตอนนี้อ่า ความเสร็จแล้วอันนี้คืออะไร เขาให้ทำอะไรอะ อะไรอะ ธนูเหรอ อะไรด้วยอันนี้ก่อสร้างแล้วไง อันนี้รดน้ำต้นไม้ผมนี่มันสายดาบ yes ผมสายดาบ เนี่ยตัวละครเมื่อกี้ คืออะไรอ่ะ อันนี้ตัวเราอันนี้อะไร อันนี้อู้มีกระโหลกด้วยอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้อันนี้ตัวอะไรอ่ะเอ้ยเฟี้ยวดี ลองใส่ตัวกระโหลกดู โอเคครับท่านผู้ชมผมใส่ E โอเค ใส่กระโหลก ก็ตัวเมื่อกี้อยู่เลยเนี่ย ใส่ก็ใส่ แล้วเล่นยังไงต่อวะ เพปะ อ๋อห้าวีห้า เตียงลักกี้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปถามพี่ผมก่อนว่าเล่นยังไงเดี๋ยวผมไปถามแป๊บนะครับ โอเคผมไปถามพี่ผมมาแล้วนะพี่ผมบอกว่าให้เข้าวันนี้ครับ อ่าให้ผมกดเข้าตรงนี้ฮะเล่นนะฮะอ่า นี่ครับคือวิธีเล่นผมก็ไปหาพี่ผมมาแล้วนะ โอ้ ชื่อผมก็จะอุบาทนิดหนึ่งนะฮะ เอา ชื่อก็เฟี้ยวๆอยู่เหมือนกันนะครับ เออ อะไรวะเนี่ย ออกไม่ได้อะทำไงอะ เอาหน้าค้างไว้แล้วผู้ชม โอเคฮะรอจนกว่าจะหาห้องได้แล้วกัน เดี๋ยวผมไม่นี่ก่อน เจอห้องแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เจอห้องละ เพิ่งผ่านไม่กี่วินาทีฮะแต่หน้านี้ผมค้างอะเอาไงอะ เออ โอว่าไปแล้วโอเคฮะ รอฮะรอ รอเลยครับ ท่านผู้ชมครับ วู้โอเคครับตอนเกมก็เริ่มนะครับ ผมก็จะใช้จากสูตรเก่านะเอ้ยแต่ทำไมตัวผมเป็นงี้วะ ใครรู้ก็บอกนะฮะ ว่าใครมันพูดร้องแถวใครมันร้องแถวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเคฮะที่ผมสะสมมาฮะ จากการที่ สะสมประสบการณ์มาเพิ่งที่ไปเล่นแบบแบบแบบฝึกซ้อมมาเมื่อกี้นะคือเขาตอนแรกเขาน่าจะให้ผมซื้อดาบมันกับบล็อก แต่ทำไมไงมันช้าจังวะ รอไปฮะ รอไปยาวๆฮะก็นั่งชิวๆอะอยู่ตรงนี้ชิวๆฮะ นี่อันนี้ไอ้ทั้งหมดเลย อ่ะ เหมือนเราจะต้องเป็นเกมที่แบบตีบ้าไปตีไม่นี่ หารเขานะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อของก่อน เมื่อกี้ที่ผมเดินนะซื้อเกาะ จะไหนดาบ ถ้าจะไม่เห็นมันมีดาบเลยนะ ไหนดาบอ่ะ อ้าวไม่มีดาบไปซื้อด้วยท่านผู้ชม โอ้ no ทำไงดี อ่าซื้อบล็อกมาก็ได้อ่ะ โอเค ไหนผมลองเข้าอีกทีโอเคมันเผื่อบัก โอ้เชิดมันหน้าค้างมันงี้เลยโอเคครับทำไมหน้าค้างงี้วะ ผมก็ไม่แน่ใจหรอกไปไป ไปลุยอ่ะ เนี่ยเพื่อนนำไปนะ แต่หน้าจออาจจะบักนิดนึงนะไม่ต้องแปลกใจนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เย้ โอเคโอเค เฮ้ยเกือบเกือบเกือบแล้วเคยมีผมมีประสบการณ์มีประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ผมน่ะเดินมาตกเหวเออ เฮ้ยทีมฝั่งข้ามใช่ไหมน่ะ เขามีกันกี่ทีมวะเนี่ยเยอะจัง โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย สีเขียวก็จีเลยเนี่ยเขาทำอะไร เหมือนเขาจะให้เก็บ ผมมีไอ้นี่ถ้าจะไม่ผิดเขาให้เก็บ diamond นะส่วน emerald ผมไม่รู้นะมันมันช่วยยังไงผมก็ไม่รู้ละ ผมต้องไปลองหาเก็บก่อนนะฮะ ไปนะไปหาเก็บ ว่าไปปล้นบ้านคนอื่นเขาดีกว่า อันนี้ปุ่มวิ่งเนาะไม่มีเอมไม่มี emerald อ่ะท่านผู้ชม ไปดูอีกฝั่งดีกว่า โอ้ไม่มี emerald อีกแล้วอ่ะ โอ้ โอ้โหเพชรนี้ วิ่งใส่บ้านเขาดิ เฮ้ย ปะจูบปะจืบโอ้โหดาบดาบเขาดีกว่า เคยเล่นกับบอทละแพ้ ดาบเขาดีกว่าไม่เอื้อ ตาย เล่นไปเป็นท่านผู้ชม มือใหม่อย่างเงี้ย เอาหน้าเมื่อกี้หายไปแล้วโอเค โอเคฮะอย่างแรกนะที่ผมต้องทำ โอเคพอฮะ จากการที่ผมเรียนรู้มาเยอะแยะมากมายฮะ ซื้อบล็อกมาฮะ แล้วก็ไปตีกับเขานะจบ แต่ผมก็สงสัยมันนะเพื่อทำอะไร ฮะ ขุดแล้วได้ไหนไหนไหนคุณลองขุดดิ เฮ้ย ทำความมันขุดได้ เฮ้ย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 ของดีอะเนี่ยขุดดิขุดขุดเลยฮะ ขุดถ้าไม่ขุดผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะของดีขนาดนี้โอเคฮะ เอ่ออันนี้เอ่อ อะไรวะเออใช่ไหมฮะหาที่สำรวจก่อนนะฮะ เชีย โอเค ผมมีวางแผนไว้อะ มันเหมือนต้องไปฆ่าคนก่อนนะโอเค จะหาเกาะดีๆใส่ฮะเกาะเกาะเก่าๆไม่ต้องใส่ฮะ เออ เราก็ต้องไปตีคนอื่นเขาด้วยสินั่นอะเพชรเอมเมอรัลก็อยู่นู่นอะแล้วผมไม่มีของเลยอะ ไปสู้เขาไงอะ เจ๊ครบแล้ว ฮู้ ไปไปตีคนอื่นเขากันเลยดีกว่าโอ้ถ้าทางตรงนี้ผมต้องต่อบล็อกแล้วเนี่ย โอเค โอ้ทำไมมันเสียวๆจังวะ โอ้ อู้เสียวเสียว เสียวฮะ ทางก็จะพิลึกนิดนึงนะฮะเพราะมือใหม่อะนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ โยก โจกโจก โจก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืมวางให้เปลืองจัดๆเลยทุก โอเคประมาณนี้อ่ะ มาดูซิมีเพชรด้วยเย่ได้เพชรละเอ้ยเจ้าตัวอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะมีเลือดด้วยอ่ะอู้เจ็บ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  ไหนลองตีดิไปตีได้นะครับไหนลองตีดู ได้อะไรอ่ะ หุ่นเฝ้าอ่ะ ลองตีดู เอาให้ตายเลยอ่ะ เฮ้ยได้ดอกเพชรดอกเพชร เพชรถ้าจำไม่ผิดตอนที่ผมไปซ้อมมานะมันจะ มีเขาเรียกว่า เอ่อ อาวุธ item drop โอเคฮะไปก่อนก่อนฮะไปต่อกันก่อนฮะอ่ามาถึงฮะ ถ้าจะไม่ผิดอัพตรงนี้นะ เอาปันไหนอะ นี่คืออะไรอะ damage ลมโล่ นี่คืออะไร level up หนึ่ง เอาไปหมดเลยฮะ คืออะไรไม่รู้นะเอาเอาไป เออช่างมันเถอะมันคืออะไรไม่รู้ละไปเถอะ โอเคเราชม โอ้ โอเคฮะอนุญาตต่อไปฮะ โอ้โหร้อยสามสิบรวยครับรวย รวยแต่ไม่มีเงินนะ ไปซื้อบล็อกก่อนซื้อบล็อกก่อนไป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 ซื้อบล็อกกันก่อนนะผู้ชม มาลองซื้อกันดีกว่าผมช้อปปิ้งพอแล้วผมได้ลูกไฟอะไรมาสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจหรอก ซื้อมาครับซื้อเลยนะไม่มีอะไรทำอะซื้อซื้อมา ถึงลุยอะ ลุยว่าเหอะว่าเหอะโอ้ โอ้ เขาโหดจริงๆโอเค ผมเอาจริงดีกว่า Come back แต่ ถึงจะพูดว่าเอาจริงก็เหอะท่านผู้ชมแต่ผมก็เล่นไม่เป็นแหละ แบบนี้ เล่นดีๆอะ มา มา มาวิ่งแบบไม่กลัวไม่เกรงใจใครวิ่งตามหลังเขาถึงบ้านมา เออโอเคเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหาวิธีไปดูวิธีเล่นกันก่อนฮะ โอเคผมไปดูวิธีเล่นมาแล้ว ต่อจากเกมฮะเพราะผมดูในคอมนะฮะ อีกอันนึงดูในคอมนะก็ดูแล้วมันทำยังไงฮะ มาฮะ เหมือนเขาจะให้ซื้ออันนี้นะ เขาบอกว่าสอยดี ซื้อธนูเยอะหน่อยโอเค เก็บเงินนะ ซื้ออันนี้ โอเคผมพอเป็นแล้วผมไปดูวิธีเล่นมาฮะ ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนผมแบกแล้ว ไอ้บาร์บี้ชนโอ้คนเดียว โอ้ยเสียวว่ะ โอ้เสียวตกอะซับเสียวตกอยู่บ้านดีกว่า อยู่บ้านยิง support ดีกว่า เออยิงแม่งเลยแถวเนี้ยไอ้พวกนู้นแถวนู้นยิงแม่งเลย ไปเองไปเองไปเอง ยิงฮะยิงรัวๆปาก เอ้ยยิงไปไหนเนี่ย ผมกำลังสอยเลยเฮ้ย ที่มือได้ยิงยิงเลย มาดิ ฟิวพอเหอะ ไอ้ ฮ่า ผมนี่แม่งโคตรฉลาด ไอ คิว สองร้อยไปเลยผู้ชม โคตรฉลาดเดินตก โอเค เพชรไปเก็บ ผมไปบูก่อน ภาษายบูอยู่แล้ว เชื่อผมเดี๋ยวผมผมจะไปเอาชัยชนะกลับมาให้ได้ คนเอาไปกำลังใจช่วยผมด้วยครับ ตอนที่ นี่ ผมรู้ผมรู้ผมเรียนมาดีอย่า หิวอะวิ่งอะวิ่งเลยอะวิ่งเลยอะ เนี่ยแถวบ้านเก็บได้เก็บฮะเก็บได้เก็บฮะ ไอหุ่นเนี่ยตีแล้วมันจะได้เพชรนะเออ มาดิ ผมไปดูวิธีเล่นมาแล้วมามาเลย มาเหอะมาเลย เออ เออ สวยได้เพชรอะ โอเค วาร์ปอะเขาบอกว่า เราจะวาร์ปกลับนะคะเพื่อไอ้นี่ความเสี่ยงน้อยลงนะ อย่างเงี้ย ผมที่ผมกดอัพนะ อัพเนี้ย อัพให้มันถึงไออัญมณีอะ เขาบอกไอ้มันเล่ามันดีอะ ก็ เออดีก็ดี โอเค วางบล็อกไปเอาดีไหมวะ โอ้ยไอพวกนี้ไม่ก็ยิงกันสกัดซะด้วย โอ้ เจ็บ วิ่งหนีดีกว่าครับผู้ชม เออผมก็เล่นไม่เก่งอะ ไอ้ดาบอะไรผมก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย เจอผมสอยธนูร่วง ไปร่วงหมดแน่แถวเนี้ย เจอผม ไอพวกถอยธนูบอกเลย เตรียมเลยเตรียมตัว เตรียมตัวเละได้เลย วิ่งเลยฮะ วิ่งไปเก็บมาโลโอ้ไม่มีมาโลว่ะ วิ่งฮะวิ่ง โอ้ยเอ็มมาโลเอ็มมาโลสวยสวยสวย ไปแล้วไปแล้ว ไปเลยครับไปเลยได้ถึงเอ็มมาโล เป็นเอ็มมาโลที่ล้ำค่า สำหรับผมมือใหม่นะ แต่กลัวเพื่อนไม่แย่งว่ะ อย่าแย่งนะ ขอร้อง โอ้ เอาธนูมาใส่เพิ่มอีกแล้วทุกผู้ชม ไอ้เพื่อนแม่งก็อยู่แต่บ้านกันนะ แต่ผมเนี่ยมันบู๊ตัว ตัวท็อปนะ ท็อปหรือเปล่าไม่รู้อะ ฟึบนี่มาดิ ฟึบ มาเหอะมาเหอะปึ๊บยิงมาดิฟึบฟึบฟึบโอ้โหยิงไม่โดนนะฟึบไปอีกทีนึงโอ้โหยิงยิงมั่วยิงอะไรเนี่ยโอ้โห โหอะไรวะน่ะตัวอะไรวะน่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ ผมสอยยิงดีกว่า โอ้ยิงเข้าทีละห้าแต่กระสุนน่าจะได้หมดก่อนมั้งเนี่ย ไม่ไปไม่ยิงดีกว่าท่านผู้ชม เพชรอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราเก็บเพชรเดี๋ยวเราเก็บเพชรนี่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 ผมดูผมมีวิธีฮะ จังหวะไอ้พวกชุลมุนเนี่ย ต่อเนี่ยต่อต่อ เออ เฮียนี่ ต่อโอเค โอเคฮะ โอ้โหเสียวตกว่ะปุ๊บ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 อือหือปุ๊บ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 อือหือปุ๊บ โอ้โห โอเคฮะบล็อกหมดนะแต่ผมได้มาถึงตรงเนี้ย เพชรนะเก็บเพชรนะนี่ตีฮะตีแตกแล้ว ถ้าทางผมต้องฆ่าคนนะนะถึงจะได้ดาบ เออเอาเถอะ อุ้ยไอพวกที่ไหนมันมาสอยแถวนี้วะเนี่ย วาร์ปกลับบ้านก่อนเก็บหนีกลับบ้านก่อนฮะ เอ้ยเอ็มมาโลผม ไอชั่วที่ไหนมันมาเอาเอ็มมาโลผมไปเนี่ยฮะ ชั่ว โอ้ ขออัพอีกขั้นหนึ่งนะ อู้เพื่อนทำเป็นบันไดเลยโอ้โห โคตรเท่ เอ้ยมันบุกมาแถวบ้านกันแล้วเว้ย ไปแล้วมาอยู่บ้านแล้วเอ้ยเดี๋ยวการแจกไม่ใช่ คนผมมันผมมันผมมันคนดีไงผมไม่อยู่เฝ้าบ้านด้วยนะ ให้หมามันรอบกัน ไอ้เพื่อน สวยสวยช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ด่าเพื่อนมันยังดีกว่าเราอะท่านผู้ชม โอ้โห เอากลับบ้านแล้ว ผมเลือกตัวถูกปะเนี่ย ฮะ ผมเลือกเกมถูกไหมเนี่ย ขาดหกฮะขาดสองฮะขาดสองโอเคขอสองขอแค่สองฮะ emerald ผมก็จะเสก emerald ได้ที่ผมไปดูจากคลิปนะไปฮะไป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  ไอ้ไอ้ชั่วที่ไหนมันมาแถวนี้วะ ไปดีไหมวะ โอเค โอเค เก็บแล้วฮะครบแล้วฮะครบแล้ว ครบแล้ว ฟาร์มต่อฟาร์มต่อไม่หยุดฟาร์มต่อไม่หยุดมาพิชได้ฟาร์มต่อไม่หยุดปุ๊บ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 แตกดิแตกดิ ผมก็ได้ตีไอ้พวกตีแต่บอทแหละผมก็ตีใครเขาไม่เป็นหรอก โอ้ยคลอง คลอง คลองอะไรไม่ได้ นี่ไม่คม จริงๆมันต้องบอกความหัวใจแต่ไม่เอาอะ มันไม่เฟี้ยวอะ เพราะแม่งจะทำให้นี่ไม่ดี มันเป็นลางบอกเหตุผม อัพไปดิ โอเคครบ extreme เลยปะ โหเอาไปอีกขั้นหนึ่งดาบไปสิบเปอร์เซ็นต์นะ โหอัพ max เลยนะ ดู โอ้โหดาบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่แน่ มาแล้วไอ้มาเล่า ไอ้มาเล่า โอเคประมาณไม่กี่วิจะ drop ฮะ โอ้โหซื้ออะไร มีไหม ที่ warp เหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันโอ้ย พี่ก็บอก โอเคนี้เป็นที่ยิงระเบิดนะถ้าผมจะไม่ผิด นี่แล้วผมผมไปเรียนมาดีผมเรียนดี สุ่ม buff ไปดิ พร้อมบวกกับมาเหอะโอ้โห buff อะไรไม่รู้พร้อมบวกมาเหอะ ผมโยนลูกตะกั่วให้ถึงหน้าบ้านคุณ ใครอยากได้ลูกตะกั่วมาทางนี้ผมจะเสิร์ฟลูกตะกั่วถึงหน้าบ้านเขาอะ อู้หูเอาลูกตะกั่วไปดิ โอ้มันมาว่ะอ้า สะเสิร์ฟลูกตะกั่วให้ไปลูกหนึ่งมันยังไม่เข็ด เออบัฟผมไม่ อ้าว อุตส่าห์เสิร์ฟลูกตะกั่วเอ้ยแล้วทำไมสีมันเป็นนี้วะ เดี๋ยวจัดลูกตะกั่วให้ลูก จัดให้เลย จัดให้เลยลูกตะกั่ว จัดลูกตะกั่วให้เต็มสักนัดสักอีกนัดหนึ่ง โอเคฮะบล็อกสามสองพอฮะเอาไอ้นี่ฮะเอมเมอรัล ผมว่าจะเอาที่วาร์ปรอบนี้ เอามาดิซื้อลูกตะกั่ว โอเคได้ผม <coughs> เออ นี่โอ้อะไรวะเนี่ยมันเด้งมาเนี่ย เจ็ดสิบห้า นี่อยากจะเสิร์ฟลูกตะกั่วเข้าหน้าฮะ โอเคเอาลูกธนูมาด้วยลูกตะเผื่อลูกตะกั่วไม่พอขอลูกธนูสดๆด้วย โอเค ทำบังเกอร์หน้าบ้านยิงใส่แสดหน้าบ้านตรงนี้แหละอะ นี่ทำเงี้ยลูกตะกั่วเสิร์ฟลูกตะกั่วใส่เข้าหน้าบ้านเขา
Animals, animals like animals.
ประมาณนี้แล้วกันนะลูกสองนาฬิกาผมไม่รู้ยิงโดนอะไรยิงเถอะ ไปไหนวะน่ะ เออเอาเถอะกินโง่ๆแล้วกู กูเอาไงต่อวะเพื่อน
Yeah.
ฆ่าใครเขาไม่ได้เลย โอ๊ย โอ๊ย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  เกือบ เกือบไม่รอดไอ้นี่มาอยากโดนลูกตะกั่วผมเอาชิปแล้วยุงยุง โยนลูกตะกั่วผิดเออ ไปไหนวับดิ วับวับสิวะ เทื่อตาย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ